ก็เป็น Easter egg เล็กๆแล้วกันในเรื่องของ The Departed กำกับโดยมาร์ตินสกอร์เซซีผู้กำกับเนี่ยเขาใส่ตัว X อะไว้หลังหัวหรือแบบในซีนของคนที่กำลังจะตายเว้ย
ใส่คือยังไงวะเพื่อน
จะเป็น
อ่า
อะไรก็ตามที่มันเหมือนเป็นรูปตัว X อะอยู่ข้างหลังอะอ่า
เป็นรูปตัว X อะใช่ อย่างเช่นแบบสมมติเอ่อมีตัวละครเนี้ยยืนอยู่เฉยๆนะแล้วแสงส่องมาแต่แสงแม่งส่องเป็นตัว X ก็
อ่า
อ่า
คืออีกไม่นานอะไอ้เหี้ยนี่จะตายเว้ยมันจะ
จะตาย
ก็ถ้าคุณไปดูนี่คุณจะรู้แหละ
มันจะ spoil นิดนึงแล้วกันเอ๊ะ
อ่า
แต่ไปดูเองดีกว่า <laughs> คือ
<laughs> เอาอะไรวะ
คือคือมันอาจจะแอบ spoil นิดนึง
พูดเลย Podcast
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดเลยพอดแคสต์นะครับรายการพอดแคสต์ทั่วไปที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษพบกับพวกเราสามคนอีกเช่นเคยอยู่กับผมเติ้ลนะครับ
จำครับผม
เออครับผม
อ่า วันนี้อยู่ในธีม Easter egg เหมือนเดิม
อืม
เป็น อี พี ที่สองของธีมนี้
อืม
ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอะไรนะศิลปะ
ใช่
อ่า
ซึ่งบอกว่าบอกได้เลยว่าเยอะมาก
อืมอ๋อศิลปะแบบเรื่องเล่าเราเยอะมาก
เออแมงวีน่ะเยอะมาก
แมงเม่า
แมงเม่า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 เออ
อ๋อ แมงเบ้าแมงเม่าบินเข้า
<laughs> กองไฟอ่า
กองไฟ
ใช่ อันนี้เข้ากองถ่าย
อ่า
ใช่จริง
เออ โอเค ก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องของศิลปะไป ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับผม
<laughs> อ่า
เอาวันนี้เรามาในธีมของภาพยนตร์
อืม
อืม
หนังอะไรอย่างนี้ จะตรงตัวเลยแบบ Easter egg ส่วนใหญ่ที่เราค้นพบแล้วคุ้นหูกันก็คือมาจาก
อีสเอ็กหนัง
ภาพยนตร์ ใช่อ่ะ
อืม
แต่ก่อนจะเข้าเรื่อง เราเข้าช่วง <laughs> คำถามตามใจจำกันก่อน โอเคครับผม
อ่า
อ่ะคำถามตามใจจำ
เอ
เย้อ่ะคำถาม <laughs> ตามใจจำวันนี้นะ ก็จะแบบว่า relate กับเอ่อธีมของเราวันนี้นิดนึง ก็คือจะเป็นธีมของภาพยนตร์
อ่า
อ่ะ
อืม
อยากให้พวกมึงยกตัวอย่างซีนที่มึงรู้สึกว่าแบบ perfect ในหนัง ซีนที่มึงชอบที่สุดในหัวใจ
โหเชี่ยโคตรยากอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้คิดกันก่อนก็ได้
กู กูแต่มันไม่ใช่หนังเอามันเป็นซีรีส์อะดิ
อ่าก็ได้แล้วหรือเปล่า
เออได้ป่าวะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่า
คือเราจะมี อี พี ซีรีส์อีกปะคำถามนี้จะมีอีกไหม
ฮะไม่ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก็นะ
เออ
เออเออรวมๆแม่งให้หมด
เอาแบบซีนแรกที่เข้ามาในหัวเลยก็ได้อ่ะเออ
อ่ะ ที่คิดได้เลยมันจะเป็นซีนของแจ็คใน Sons of Anarchy อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ซีนตอนจบ
เอา
ถ้า
อ๋อ
spoil ไปเนี่ย
ใครรู้
อ่าแบบไม่ spoil อ่ะ
อ่าแบบถ้าใครรู้ก็คือแบบนั่นแหละดี
อ่า
ซีนตอนจบของซีรีส์ใช่ไหม
มาก ใช่
อ่าอ้า
โอเค
แบบว่าขี่
แขนอ้าแขน
อ่าอ้า
อ่า
อ่า
แขนขี่มอเตอร์ไซค์อ้า
อ่า
อ่าใช่
แขนอ่า
อ่าแล้วของมึงไง
มันนึกไม่ออกอะเอามึงก่อน
อ๋อของกูอ่ะที่คิดได้กูคิดได้มาสามซีนซีนแรกอ่ะคือซีนใน Tenet วันก่อนเพิ่งคุยกับไอ้ก้าไป
อ่า
ก็คือเอ่อที่นิวมันบอกลาพระเอก
อ๋ออ๋อ
ตอนสุดท้ายเลยอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะจะไม่
อ่า
spoil แล้วกัน
อ่า
ซีนที่สองเนี่ยจะเป็นซีนในหนังของโนแลนเหมือนกันก็คือใน The Dark Knight ที่แบบว่าไอ้จิมกอร์ดอนแม่งพูดว่าแบบเอ่อ Batman is not the hero we deserve อะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจ
อ่าอ่า
อ่า
ป่ะแล้วแบทแมนมันก็เสียสละตัวเองเพื่อที่แบบช่วยเมืองกอแทมอะไรประมาณนั้นให้ให้ตำนานแบทแมนอยู่ต่อไปอะไรประมาณนั้นเนี่ย
อืม
อ่า
เออซีนสุดท้ายเนี่ยเป็นซีนที่แบบ จากผู้กำกับที่กูชอบ ซึ่งหนังเรื่องเนี้ยแม่งมีซีนที่กูชอบเยอะมากเลย ก็คือซีนจากเอ่อ Inglourious Basterds
อ่า
จากไอ้กำกับโดยควินเทนทารันติโนอันเนี้ยเป็นซีนในบาร์ที่เหมือนแบบว่ามีทหารอเมริกันอะปลอมตัวเป็นทหารเยอรมัน แล้วเหมือนแบบไปคุยกับทหารเยอรมันอย่างเงี้ยแต่แม่งเสือกพูด
อืม
แค่หนึ่งคำผิด
อ่าอ่าอ่านึกออก
เออ ใช่สำเนียงมันพลาด
อืม
แล้วก็แบบว่า มีอีกซีนหนึ่งคือซีนที่ตัวร้ายอะพยายามจะหาคนชาวชาวยิวที่แบบซ่อนตัวอยู่อะไรเงี้ยเป็นซีนแรกของหนังเลย
อ่า
ซึ่งแม่งแบบคือโคตร คือนักแสดงแม่งแสดงโคตรดีแล้วแบบมันทำให้แบบ น่ากลัวทั้งที่แบบเขา คำพูดของเขา friendly มากเลยนะเว้ยแต่
อ่า
อืม
แต่แบบการแสดงออกมาสายตาอะไรเงี้ยมันน่ากลัวมาก
มันดูกดดันดูอะไรอย่างนั้นไม่หมดใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วซีนคือแม่งแบบไม่มีเสียงซาวแท็กไม่มีเหี้ยแม่งเงียบ กล้องค่อยๆ pan เป็น long take อะไรเงี้ย
อ่า
เออประมาณนี้
อ่า
เออฉากถือนมฉากถือนม
ใช่ใช่ฉาก ฉากฉากเทนมใช่ใช่
อ่า แล้วแล้วมึงมีฉากกินนมในชีวิตจริงไหม
อืม ไม่มีนานละ
อ๋อ
<laughs> กูแพ้นมอะเออ
อ๋
อ๋อ
เออ
อ
แพ้นมวัวก็เลยต้องไปกินนม
เออ
แพะ
แพ้
อ่า
อ่
เออ
ใช่
า
อ่ะเอาของมึง
อ่าของกู มาจากเรื่องอาซาโกะวันแอนทูที่เคยบอกไปเนาะกูรู้สึก
อืม
อ่าอ่า
ว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่แบบ miracle เขาเรียกว่าอะไรแบบ
อืม
เออ
มหัศจรรย์เป็น
เออแบบ
อ่า
ปรากฏการณ์
เอออะไรอย่างนั้นอะคือมันเป็นซีนที่แบบช่วงสุดท้ายของหนังเลยเว้ยที่แบบว่าเหมือน
อืม
เออ spoil นิดนึงนะเหมือนนางเอกเนี่ยจะมาง้อพระเอก
อืม
แล้วแบบว่าพระเอกอะคือหนีนางเอกไปเลยไปแบบอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบวันหนึ่งนางเอกมาเจอเว้ยแล้วแบบว่าในซีนอะมันจะเป็นแบบภาพกว้าง
อ่า
แล้วก็แบบว่า ตอนแรกมันจะแบ่งซีนด้วยแสงอาทิตย์ครึ่งครึ่งดำเนี่ย
อืม
มันจะอยู่ฝั่ง นางเอกครึ่งแสงอาทิตย์อะจะอยู่ฝั่งพระเอก
อืม
อืม
แล้วก็พระเอกก็วิ่งหนีนางเอกก็วิ่งไล่แล้วแสงอาทิตย์อะมันค่อยไล่ตามไปเว้ยเออซึ่งแบบไอ้เหี้ยแม่งแบบ
อ่า อืม
perfect อะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แบบมันแบบ miracle สุดๆอะไรเงี้ยประมาณนี้เออ
เออ
ซึ่งแบบไอเขาถ่ายทำมันก็ต้องพึ่งกับแบบแสงธรรมชาติจริงๆป่าวะหรือ
อืม
ใช่
ว่าเขาแบบ
อันนี้อันเนี้ยคือกูไม่รู้ว่าเขาแบบมันจังหวะพอดีหรือว่าเขาแบบเซตแสงขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่าเซตได้คิดว่าน่าจะ
ไป อ่า
อ่ะ
จังหวะพอดีอะไรเงี้ย
อืมเป็นแบบว่า golden moment อย่างงี้ป่ะ
เอออะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่เออ
พอดี
ในฐานะที่มึงอยากจะเป็นผู้กำกับใช่ไหม
อ่า
มึงเคยบอกฮะเออ
อ่า
คือซีนเนี่ยมันคือแบบว่าเราคัดกล้องหนึ่งทีก็คือซีนปะหรือว่าแบบไม่ใช่
อ่า
มันแบ่งไปยังไงอ่ะ
กูจำไม่ได้ว่าซีนเขานับเป็นสถานที่มั้ง
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะเออคัดคัดจะนับเป็นมุมกล้องซีนเหมือนจะนับเป็นสถานที่
อ๋อ อ๋ออันนั้นก็คัดอ่า
อืม
เออถ้าจำไม่ผิดนะไม่ชัวร์เออ
อืมอืม โอเคเพราะส่วนใหญ่แบบซีนที่กูชอบมันจะเป็นแบบว่า เป็น long take หรืออะไรเงี้ยเออมันจะมีเหมือนแบบซีรีส์เรื่องหนึ่งชื่อ
อ่า
Mister Robot อย่างเงี้ยมันจะมี อี พี หนึ่งอะแบบโหแม่งโคตร peak แต่แบบว่าเขาถ่าย long take ตลอดเวลาแล้วเหมือนแบบจะตามตัวละครหนึ่งประมาณแบบสิบนาทีฮะ
อ่า
สักพักตัวละครนี้มีตัวละครนี้แล้วก็ตามอีกตัวหนึ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออ
อ่า
มันก็แบบว่าค่อนข้างแบบ Amazing ในการ
อ่า
อืม
ถ่ายทำ
อ่า
เออ
แล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งของเรื่องของ long take อ่ะกูว่าไอ้เรื่องเสียงอ่ะแม่งก็ช่วยได้เยอะนะเว้ยแบบ
อ่า
อ่า
พอมันถ่ายอะไรยาวๆไปอะไรเงี้ยแล้วมันต้องแบบสมมติถ้าเสียงเงียบอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนรู้สึกว่าแบบ น่าติดตามมากกว่าต้องแบบคอย
อ่า
อืม
ดูเชี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อ่า
เออมันก็ต้องมีหลายองค์ประกอบไม่ใช่แค่แบบคุณจะถ่ายแบบ long take มามั่วๆแล้วก็แบบไปต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่ะ
อ่า
มันก็ต้องคิดอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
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 เออเลยทำให้แบบว่านั่นแหละ
อืม
perfect อะไรอย่างงี้
ใช่ อืม
โอเคอ่ะประมาณนี้นะครับคำถามตามใจจำก็
อืม
ถ้าคุณมีซีนไหนที่อยากแบบเอ่อลองอยากแชร์กับพวกเรา
อยากแชร์ อ่า
เออ
ก็ลองคอมเมนต์กันได้ครับผม
อืม
โอเคเข้าธีมกันดีกว่าเข้าเรื่องวันนี้
อืม ครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับเออฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์
เฮ้ย
อืม
กด subscribe
วันนี้มัน
เออ
ก่อนนะครับ
บอกเร็ว
เออวันนี้วันนี้ขอร้องเร็ว
เพราะว่าแบบขอขอถ่ายคลิปแล้วคนแบบไม่ค่อยรู้ไงไม่ค่อยไม่ค่อยดูไม่ถึงไม่
<laughs> อ๋อคนดูไม่จบ
อืม
เฮีย
ก็ถ้าดูถึงตอนนี้ก็คือกดก่อนเลยอันดับแรก
<laughs> อ่า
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 อะไรอย่างงี้
ครับผม
เอาจริงเราควรเปิดมาแล้วเราขอเลยนะ
เอาไม่ได้แต่เขาแบบ
ผมจำครับเอ้ยเติ้งครับจำครับเออครับฝากกดไลค์กดแชร์
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย เผื่อคนแบบเอ้ยรีบกดออกเอ้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเออให้เขาเห็น
อ่า
ก็ว่าเขาจะกดออกก็ตรงนั้นแหละแบบที่เราฝากเขาอะไร
ก่อน
สักพักต้องแบบสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ อะไรอย่างงี้อ่าลาเล่นลาเล่นอ่าประมาณนี้ก็
โอเคโอเค
อ่า
ฝากด้วยนะครับผมอืม
ครับผม
อืม
อ่ะเริ่มที่ผมก่อนดีกว่าวันนี้
อืม
ก็ตะกี้ผม mention ไอ้ควินตินทารันติโนไปเนาะ
อืม
ซึ่งวันนี้เป็นธีม Easter egg ใช่ไหมเกี่ยวกับภาพยนตร์ซึ่งคนแรกที่ป๊อปมาในหัวกูก็คือคนนี้เนี่ยแหละผู้กำกับคนนี้
อืม
เพราะเขาเป็นคนที่ชอบแบบ กำกับแบบอะไรไงวะเอา ประวัติศาสตร์มาบิดเบือนมาอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ
อืม
มันก็ทำให้แบบ นึกถึงพวก Easter egg ที่เขาชอบแอบใส่มาชอบอะไรอย่างงี้
อืม
อ่ะแต่ของกูเนี่ยไม่เกี่ยวกับบริษัท อ่ะแต่มันเป็นแบบกิมมิคของหนังเขาเฉยๆ
อ่า
ซึ่งในหนังของควินตินเนี่ยเขาจะใส่เอ่อแบรนด์บุหรี่มาแบรนด์หนึ่ง
อ่า
ชื่อว่า Red Apple Cigarette
อ่า
อ่า
อ่าคือแบรนด์เนี้ย มันจะปรากฏอยู่ในแทบทุกเรื่องของ หนังควินตินทารันติโนเออซึ่งไม่มีขายจริงนะแต่แบบเป็นแบรนด์ที่เหมือนเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่แบบ
อืม
อ่า
จะใส่ไว้ในหนังเนี่ยคือส่วนใหญ่
อ่า
เอ่อตัวละครอ่ะจะสูบบุหรี่แบรนด์นี้อ่าอย่างใน Pulp Fiction อย่างเงี้ย ตัวเอกมันชื่อวินเซนต์ใช่ไหมอืมเขาก็จะแบบ เออไม่ใช่วินเซนต์อาจจะพาไอ้ ลูกเอ้ยเมียของ boss เขาไปกินข้าวไอ้มีอานางเอกอะไรเงี้ยแล้วนางเอกอาจจะเป็นคนสูบบุหรี่
อ่า
อะไรเงี้ยก็จะสูบแบรนด์นี้ Red Apple Cigarette
อืม
แล้วก็ใน Once Upon a Time in Hollywood อะหนังอีกเรื่องนะเออเขาก็จะแบบ มันจะมีฉาก end credit ที่แบบว่าตัวพระเอกริกดอลตันอะเขาเป็นดาราใช่ปะเป็นนักแสดงจะแบบมา
อืม
present เหมือนเหมือนมาโปรโมทไอ้ Red Apple Cigarette เนี่ยมาทำเป็นโฆษณาอะไรอย่างงี้เออก็ประมาณนี้แหละ อันนี้คือเรื่องแรก
อ่า
อืม
ก็คือเป็น แต่ลองไปสังเกตได้เป็นบุหรี่ที่แบบว่าอยู่ในทุกเรื่องของควินติน
ควินติน
ใช่อืม
อืม
แต่แบบเออเนี่ยคือภาพมันจะเป็นประมาณนี้ อ่ะภาพของซองบุหรี่จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าในหนังที่เขาทำแบบย้อนยุคหน่อยอะอย่าง Django หรือว่า เอ่อ Inglourious Basterds อะไรเงี้ยก็จะมีซองอย่างเหมือนกันแต่แบบว่า
อืม
เป็นในรูปแบบที่เก่าอ่าอ่า
จะไม่ใช่เป็นรูปแบบนี้เออจะเป็นรูปแบบเก่าหน่อยแต่จะเขียนมาแบบ Red Apple อะไรเงี้ยเหมือนกันเออ
อ่า
อ่า
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแม่งมีในในแบบของผู้กำกับหลายคนเลยนะเว้ยแบบว่ากูก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมทำไมเขาถึงแบบต้องใส่ไปแบบ
อืม อืมใช่ อืม คือ
เป็นแบบ
แบบหนังไทยอ่ะพี่พิงลำพะเพิงอ่ะก็จะ
อ่า
อ่า
เป็นโซฟาแดงอะไรเงี้ยแซม
อ่า อ๋อ
เป็นแบบ
ไรมี่ก็จะเป็นรถคันหนึ่ง
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยเออ
มันคงเป็นแบบเครื่องหมายการค้าของแต่ละแบบ
อืม
ผู้กำกับแหละมันไม่ได้มีแค่แบบวงการหนังนะเว้ยอย่าง
อ่า
อืม
วงการศิลปินนักร้องอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
เนี่ย
มีค่ายหนึ่งชื่อแบบ Lyrical Lyrical Lemonade อะที่โคเบเนตเป็นผู้กำกับอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
ก็จะเป็นโทนที่แบบจะมีสีเหลืองมาตลอดใน
อืม
เอ็ม วี ของเขาทุก เอ็ม วี อะไรเงี้ยจะเป็นที่เป็นสีของผิวมะนาวอะไรเงี้ยเออมันก็
อ่า
อืม
ขึ้นอยู่กับผู้กำกับสร้างเป็นแบบ
อ่า
trademark ให้เขาอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อะไรอย่างของควินตินกูรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่แบบจะชอบ respect หนังของเขาอะเข้าใจปะไม่ใช่ respect ดิเหมือนแบบเขาชอบใส่อะไรแบบจากหนังเก่าเขาอะไรเงี้ยอย่างใน
อ่าอ่า
Django เงี้ยฉากที่แบบ มีการเผชิญหน้าของตัวร้ายตัวดีเขาก็แบบแอบขโมยมาจาก Pulp Fiction บ้างเอาไปอะไรเงี้ยแบบ mood and tone อะไรประมาณนั้น
อ่า
อืม
อ่า
เขาก็จะแบบเป็นคนชอบ refer หนังเก่าอะไรอย่างงี้ของเขาอ่ะ
อืมอ่า
โอเคส่วน เรื่องที่สองของผม ก็เป็น Easter egg เล็กๆแล้วกันอ่ะในเรื่องของหนังเอ้ยในเรื่องของ The Departed กำกับโดยมาร์ตินสกอร์เซซีเคยดูปะ
อืม ไม่เคยดู
เรื่องนี้ไม่เคยดู
มีลีโอนาร์โดมีแมตต์เดมอนมีอะไรอย่างเงี้ยแสดง
อ๋อที่เป็นตำรวจกับโจร
ใช่ใช่จริงๆมันเหมือนมาจากหนังฮ่องกงปะวะ
อ่าอ่า
แบบเหมือนดัดแปลงมา
ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่ชัวร์เหมือนกันเออ
อ่า
เออใช่ เรื่อง The Departed ก็คือเหมือนแบบ ไม่สปมันจะ spoil นิดนึงแล้วกันเอ๊ะ
อ่า
แต่ไปดูเองดีกว่า <laughs> คือ
<laughs> เอาอะไรวะ
คือคือมันอาจจะแอบ spoil นิดนึงแต่คือแบบว่า คือผู้กำกับเนี่ยเขาใส่เหมือนแบบตัว X อะไว้หลัง หัวหรือแบบในซีนของคนที่กำลังจะตายเว้ย
อ๋อ
เออ
อ่า
แบบใส่คือยังไงวะเพื่อนแบบ
คือแบบว่า
แบบ อาจจะเป็น
อ่า
อะไรก็ตามที่มันเหมือนเป็นรูปตัว X อะอยู่ข้างหลังอะอ่า
เป็นรูปตัว X อะใช่อย่างเช่นแบบสมมติเอ่อมีตัวละครเนี้ยยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆนะแล้วแสงส่องมาแต่แสงแม่งส่องเป็นตัว X ก็
อ่า
อ่า
คืออีกไม่นานน่ะไอ้เหี้ยนี่จะตาย
จะตาย
เออหรือแบบมึง เอ่ออยู่บนลิฟต์ใช่ป่ะแล้วแบบลิฟต์เหมือนซ่อมแซมอะแล้วเหมือนมีเทปแปะอยู่เป็นตัว X ก็คือมึงจะตาย
อ่า
อ๋ออ่าอ่าเข้าใจแล้ว
เออประมาณนั้นหรือแบบเดินหน้าผ่านเดินผ่านหน้าต่างตัว
เอ้ย
X ก็คือมึงจะตาย
เอ้ยอันนี้อันนี้คล้ายๆ
เออ
Godfather
อ่าใช่
ส้มอะส้มอะอันนี้พวกเคยอ่านปะเออ
อ่า อืมอาจจะประมาณนั้นอืมก็ประมาณนี้แต่ไม่อยากบอกว่าใครตายแล้วกันแต่แบบเออ
เออ อ่า
มันจะ
ก็ถ้าคุณไปดูนี่คุณจะรู้แหละถ้า
เออไปดู
ใช่
คุณต้องสังเกตแหละ
ก็จะรู้ละ
ใช่ใช่ตอนแรกกูไม่สังเกตก็ไปอ่านมาเหมือนกันอืม
<laughs> อ่า
อืม
ประมาณนี้หนังสนุกมากเรื่องนี้ครับผมดาราเต็ม
อืม อ่า
อืม
อ่ะของกูหมดแล้ว
อืม
อ่า
เร็ว
พอมึงพูดถึงไอ้เครื่องหมาย X เมื่อกี้
อืม
กูอาจจะชอบเรื่องพาราไซเว้ยที่มึงเคยเห็นป่ะที่มันจะเป็นแบบเส้นตรง
อ๋ออ่าสมมาตรสมมาตรอ่า
เออที่แบบว่ามันจะกั้นกลางระหว่างแบบฐานะใช่ไหมล่ะแบบคน
อ่า
อืม
ชนชั้นสูงกับคนชนชั้นต่ำที่เขาพยายามให้ refer ถึงอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกตแต่พอแบบเรารู้ fact ข้อนี้แล้วอะพอไปดูอะเฮ้ย เชี่ยแม่งลึกล้ำจริงแบบขนาดตู้เย็นมึงยังเอามาเป็นแบบ
อ่า
อืม
อะไรอย่างงี้ได้เลยอะไรอย่างนั้นอะ
เป็นขีดขั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออแบบถ้าดูผ่านๆอะมันก็ไม่อินอะไรหรอกแต่คือถ้าคุณรู้แบบความหมายที่เขาจะต้องการแฝงอะไรเงี้ยเอ้ยมันอาจจะอินขึ้นมาเลยก็ได้
อ่า อืม
อืม
อาจจะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกมีความหมายมากขึ้นกับ
อืม
อืม
กับซีนซีนหนึ่งอะไรเงี้ยเออ
ใช่ก็ถ้าสมมติจำไม่พูดเรื่องอันเมื่อกี้ถ้าคนไปดูทั่วไปมันก็คงแบบไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
อืม
อืม
อืม ประมาณนี้
นี่ครับเรื่องของผมก็มีสองเรื่องครับผม
อ่า อืม
ขายต่อ
อ่าอ่ะกูก็ได้อ่ะ
เอ่อ อ่ะ
อ่ะของกูมีประมาณสี่เรื่องแต่เป็นสั้นๆหมดเลย
อ่ะ
อืม
อ่ะเริ่มที่เรื่องแรกก็คือ Fight Club จริงๆอันเนี้ยมันเป็น Easter egg ที่ค่อนข้างแบบว่าดังแหละ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ที่ว่าอ่าเขาจะใส่ Starbucks ในทุกซีนของหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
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 เพราะว่า เหมือนเขามองว่า
มันเป็นซิมโบล
หนังเรื่อง ใช่มันเป็น symbol ของเขาเรียกนะ
อืม
consumerism
อ่าใช่
ซึ่งแปลเป็นไทยมันคือบริโภคนิยม
อืม
ซึ่งความหมายเนี่ยก็ไปหาเอาเองเพราะว่า
อ๋อ
<laughs> มันอธิบายแบบยากอะซึ่งกูรู้สึกว่ากู
อ่า
มัน
ยังเข้าใจไม่ไม่ครบถ้วนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
มันน่าจะแปลว่าแบบ consumerism ก็คือแบบลัทธิที่แบบทำมาเพื่อแบบผู้ซื้ออะ
เออแบบ
เหมือนแบบผู้ซื้อคือแบบสูงสุดอะไรประมาณนั้นอะเหมือนเรา
อืม
อ่า
เราอาจจะต้องแบบบูชาผู้ซื้ออะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อาจจะเป็นเหมือนเราสร้าง product มาก็เพื่อตอบสนอง need ของลูกค้าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
เออ
แต่แบบ
ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ธีมของในหนังมันอารมณ์แบบว่าคืออย่างพระเอกมันจะเล่าตอนแรกว่าว่าแบบว่าคือคนอะมันจะยึดติดกับการซื้อของ แบรนด์อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าใช่
อืม
ยึดติดแบบอย่าง Starbucks เนี่ยก็เป็นแบบว่าเออเฮียจะกินกาแฟสักแก้วกิน
อ่า
Starbucks อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออ
จะซื้อเฟอร์นิเจอร์สักอย่างไอเกีย
เออ
อารมณ์ประมาณนั้นเออ
เออเป็น feel แบบอัปเกรดชีวิตอะเออแต่มันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยนะแต่ว่ามันคือการแบบอัปเกรดคุณภาพชีวิตซึ่งอันเนี้ยกูอธิบายไม่ถูกเหมือนกันก็ลอง
ใช่เออ อืมอืม อ่ะ
อืม
ไปหาดูแล้วกันว่า
อ่ะ
บริโภคนิยมเนี่ยมันแปลว่าอะไร
อืม
อ่ะ
อืม
ทีเนี้ยผู้กำกับคนเนี้ยเขามองว่า Starbucks อ่ะมันคือสัญลักษณ์ของบริโภคนิยมได้ดีเลยเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์กับเทเลกราฟในปี
อืม
สองพันสิบสี่ ว่าแบบ เออคือตอนที่เขาไป แอล เอ อ่ะเขาแบบหากาแฟดีๆไม่ได้เลยเว้ย
อืม
จนเขาไปเจอกับ Starbucks อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออเขาสามารถกิน Starbucks ได้ทุกวันเลยนะเป็นกาแฟที่ดีอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
พอมาเริ่มประสบความสำเร็จก็เริ่มมี
อืม
ก็เรียกว่า Starbucks ทุกหัวมุมเลยเริ่มเยอะเริ่มเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเออเนี่ยแหละเป็น
อืม
symbol ที่ดีนะถ้าเอามาใส่ในหนังเออแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้แบบมีอะไรส่วนตัวกับ
อืม
Starbucks นะแต่แค่ว่าแบบ
อืม
Starbucks แม่งประสบความสำเร็จเกินเนี่ยแบบ
อืม
อ่า
เออมึงผิดเองที่มึงประสบความสำเร็จเกินอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่า อืม
ก็เป็น fun fact ไปของเรื่องนี้
อืม
อืม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่กูเจอมาน่าจะเป็นหนังดังที่หลายๆคนน่าจะรู้จักก็คือ The Notebook
อ่า
อ่าซึ่งเรื่องนี้จริงๆอ่ะมันมาจากนิยายเนาะเออแล้วก็คนเขียนนิยายอ่ะเขาบอกว่าไอ ไอเขาเรียกว่าอะไรคู่รักในเรื่องเนี้ย
อืม
มัน based on true story
อ่า
อ่า
อ่าซึ่งเขาเอาไปฟังมาจากปู่กับย่าของแฟนเก่าเขาเว้ย
อืม
เออเอ้ยไม่ใช่แฟนเก่าสิภรรยาเก่า
อืม
อ่าเพราะว่า อ่าในวันที่เขาแต่งงานกับภรรยาเก่าเขาเนี่ยคือเหมือนปู่กับย่าของภรรยามางานแต่งไม่ได้เขาเลยคิดว่าเอองั้นไปเซอร์ไพรส์ดีกว่าในวันต่อมาอะไรเงี้ยก็คือใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวขึ้นรถท้ายกระบะไปแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
นี่พอปู่กับย่าแบบรู้สึกประทับใจเขาก็เลยเล่าว่าแบบเออเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงจนมาเกิดเป็นเรื่อง
อืม The Notebook อ่
The Notebook เออประ
อืม
า
มาณนี้ แล้วก็ผู้กำกับของ The Notebook เนี่ยที่ชื่อว่านิคคาซาเวเตสเนี่ยเขาบอกว่าที่ cast ไรอันกอสลิงมา
อืม
เพราะว่าไรอันกอสลิงไม่หล่อ
อ่าทำไมอ่ะ
อ่า
เออ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันคือเขาบอกว่าเนี่ยที่ผมอยากให้คุณมาเรื่องนี้เพราะว่าคุณอะไม่หล่อไม่เท่
อ๋อ
ดูแบบเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาทั่วไป
ไม่แต่
อ่า
อะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นิดนึงเพราะกูเคยแบบดู YouTube ประวัติไลออนกอสลิงมา
เออ
คือแต่ก่อนอ่ะก่อนแบบ The Notebook อ่ะเขาจะได้บทที่แบบเป็นบทสมทบซะส่วนใหญ่เว้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบบทที่เหมือนเป็น
อ่า
ผู้ชายที่ที่แบบวัยรุ่นที่ cocky อ่ะ
อ่า
cocky ก็คือเหมือนแบบเบ่งอวดแบบกวน
อ่า
อ่าอ่านึกออกเออ
ส้นตีนอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นเขาจะได้บทอย่างนั้นซะส่วนใหญ่
เออ
แล้วพอมาเป็น The Notebook เขาเขาก็จะแบบเริ่มเปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้เออก็อาจจะเป็นที่มา
เออใช่นั่นแหละซึ่งซึ่งเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยมึงไม่เหมือนดาราฮอลลีวูดคนอื่นเลยนะมึงดูแบบเป็นผู้ชายธรรมดาที่ดูบ้าๆอะไรเงี้ยแล้วเลยแบบอยากเอามาเล่น
อ่า เออ
อ่า
เออ นั่นแหละซึ่งแบบไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นไรอันกอสลิงกูจะต้องดีใจไหมวะหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหม
เฮ้ยมึงชมกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยหรือมึงด่ากูอยู่วะอะไรเงี้ย
เออประมาณนั้น แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องต่อไปละเรื่อง Poltergeist พวกมึงรู้จักไหมที่เป็นหนังผี
ไม่รู้จักครับ
อะไรนะ
อันนี้กูไม่รู้จัก
เป็น
โปสเตอร์ไกด์เหรอไม่เคยว่ะเพื่อน
Poltergeist Poltergeist มันเป็นหนังผีเก่าแล้วแหละ Poltergeist จริงๆมันคือผีที่สมมติมึงเห็นโน้ตบุ๊กขยับ
อืม
อันนี้คือ Poltergeist คือมึงไม่เห็นตัวผีแต่ว่าของขยับ
อืม
อืม
เออซึ่งมันก็เป็นหนังในปีสักปีหนึ่งอะจำไม่ได้ <laughs> ซึ่งในเรื่องนี้มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ในบ่อโคลน
อ่า
แล้วก็แบบเหมือนมีโครงกระดูกคนโผล่มาข้างหลังอะไรเงี้ยแบบลอยขึ้นมาจากบ่อโคลนอะไรเงี้ยทีเนี้ย
อ่า
ฝ่ายพ็อปเนี่ยเขาก็แบบว่าพยายามจะทำพ็อปโครงกระดูกเนาะจนเขาได้รู้ว่าเฮ้ยการที่มึงไปซื้อโครงกระดูกคนจริงๆอ่ะแม่งถูกกว่าการทำขึ้นมาเองอีกว่ะ
อ่า
แบบ เขาก็เลย
เฮีย
เออเขาก็เลยไปซื้อคนกระดูกคนจริงๆทั้งตัวมาเว้ย
เฮีย
แล้วเอามาให้นักแสดงเล่นอ่ะโดยที่แบบว่า
ไม่ได้บอกนักแสดงเลยเหรอ
ใช่โจเบตวิลเลียมอ่ะเขาไม่รู้นักแสดงคนที่ต้องเข้าซีนกับกระดูกนะเขาไม่รู้อะไรเลยเว้ยเขาคิดว่าเป็นพ็อปแล้วเขาเล่น
อ่า
อ่า
แบบมาห้าวันอ่ะ
เออ
เฮีย
เล่นกับโครงกระดูกเนี่ยที่แบบมันจะต้องเกาะหลังเขาที่มันจะอะไร
อ๋อ
เออ
เงี้ยไอ้เหี้ยห้าวันที่มึงอยู่กระดูกคนจริงๆอะไร
เฮีย
ไอ้เชี่ย
เงี้ยโดยที่เขาไม่รู้เลยอะไรเงี้ยเออซึ่งมันแบบ
เอ้ยแล้วมันไม่ผิดกฎหมายแล้ววะเพื่อน
อันนี้กูไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่ามันคงมีที่ที่แบบเหมือนแบบคนเขาอาจจะบริจาคกระดูกตัวเองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าวะ
เออหรือเปล่ากูกูไม่รู้
เข้าใจปะวะ
ไม่
เหมือนกัน
มึงเคยเห็นกระดูกในห้องวิทยาศาสตร์ปะ
อ่า
อ่า
ทำไมเขาไม่เอาแบบอย่างนั้นไปหรือแบบมันไม่ได้รูปทรงที่เขาต้องการนี้หรอ
ไม่คือถ้ามึงไปซื้อกระดูกคนจริงมันถูกกว่าไง เข้าใจปะ
อืม
อ๋อคือมึงประหยัดงบดิว่างั้น
แบบ เออประหยัดงบ
อืม
ไอ้เชี่ย
เอออะไรเงี้ยแบบนั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้นะว่าแบบว่า เออแบบมันผิดกฎหมายหรืออะไรไหมแล้ว
เออ
อืม
แบบสุดท้ายแล้วนักแสดงคนนี้รู้หรือเปล่านี่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
อะไรเงี้ย อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วคือเรื่องเอ่อ Star Trooper พวกมึงรู้จักไหมที่เป็นหนัง
สตาร์ทูเปอร์
คุณคุณ
หนังเอ่อเอเลี่ยนแมลงอะที่ยิงกับแมลงอะ
อ่า
เออมันจะมีซีนหนึ่งที่เป็นค่อนข้าง iconic ในเรื่องนี้ก็คือซีนอาบน้ำที่ทุกคนจะแก้ผ้าหมดเลยแล้วอาบน้ำเคยเห็นกันปะวะ
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะ
เออคือมันเป็นซีนที่
เดี๋ยวขึ้นรูปอะ
อะไรนะ
เดี๋ยวขึ้นรูป
เออเออเซนเซอร์ด้วยนะ
ปิ้ง
<laughs> โอเคโอเค
<laughs> ซึ่งมันเป็นซีนที่แบบว่าทุกคนอะนักแสดงหลักเกือบทุกคนเลยมั้งมาอาบน้ำกันหมดเลยชายหญิงรวมกันด้วยอะไรเงี้ยซึ่ง นักแสดงเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเล่นซีนนี้ให้นะถ้าผู้กำกับแก้ผ้ายืนอยู่ด้วย
อืม
<laughs>
แล้วทุกวันนี้เราก็ได้เห็นซีนนี้กันแล้ว
อ๋อ
ซึ่งก็มีผู้กำกับแน่ๆแหละไอ้เหี้ยถ้าถ้าถ้ามีแล้วแหละ
ไอ้เหี้ย
เออซึ่งแบบว่า
ไอ้เหี้ย
ก็มึงคิดดูว่ามึงต้องแก้ผ้ายืนกำกับอะอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตลกดี
ไอ้สัตว์เอ้ย
อ่า
เออไปเจอมาประมาณนี้
อ่า โอเค
เออ
เก็บความรู้ไอ้
อืม
อืม
เหี้ย
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมของเอิร์ธมีสี่เรื่องใช่ไหม
ประมาณนี้ใช่
อืม
ใช่
ของกูอะที่เอามามันจะไม่เชิงแบบเป็น Easter egg ที่แบบซ่อนอยู่ในหนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นเชิงแบบเรื่องที่กูเพิ่งรู้เนี่ยแหละแบบคนอื่นอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้
อ่า
อืม
ซึ่งเรื่องที่กูเลือกมาเนี่ยมันคือเรื่องแฟนฉัน
อืม
อืมซึ่ง
หนังไทยในตำนาน
หนังไทยในตำนานจริงๆซึ่งแบบว่าตอนที่ไอ้หนังเนี่ยมันฉายออกมาใช่ไหมตัวหนังเนี่ยมันมีราคาแค่แบบแปดสิบบาทเองเว้ยแต่
อืม
อืม
คือมันสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่แบบทำเงินได้ถึงแบบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดล้านอะ
อ่า
แล้วก็แบบเป็นแบบ fever มากอะคนต่อแถวรอซื้อบัตรกันอะไรเงี้ยปกติเราไปโรงหนังใช่ไหมเราจะแบบเลือกแถวบนแล้วก็ตรงกลางๆเพราะแบบมันจะได้ดู
อืม
เห็นชัดอ่า
สบายๆใช่ปะ
ใช่
แต่ของแฟนฉันเนี่ยคือมันเต็มทุกที่นั่งอะ
อ่า
แล้วเต็มยังไม่พอคือเสริมเก้าอี้เข้าไปอีกอะเออคือมัน
อ่า
อ๋อ
แบบ fever ถึงขนาดนั้นแล้วก็หนังแฟนฉันเนี่ยได้แบบโด่งดังไปฉายถึงแบบเบอร์ลินสิงคโปร์อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเรื่องพวกเนี้ย กูไม่เคยรู้ไม่เคยรู้เลยอะแบบ ดูเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่า
อ่า
เหมือนหนังมันฉายเมื่อแบบสองพันสามมั้งแต่เราเกิดก็แบบ
อ่า สองพัน
สองพันแล้วอ่ะเออ
อ่า
มันก็ต้องมีวนๆมาให้ดูแหละในทีวีใน
อ่า
เออ
ซีดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เราเราคงไม่ทันไปดู
พวกมึง
เออ
โรง
เคยเคยดูไหมเรื่องนี้
เออ เคย
เอาเคยดูเว้ยแต่กูพูดตรงตรงตรงๆว่าแบบความทรงจำมันเลือนลางมากๆแล้วอะ
อืม
อ่า
เออ
แล้วมึงรู้สึกแบบ relate กับเรื่องในนี้ป่าวะแบบ culture ของมันอ่ะเพราะที่กูชอบอ่ะมันเหมือน
อ่า
กูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ Easter egg ของสังคมไทยในยุคแปดสิบหรือเก้าสิบอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม
อ่า
ซึ่งแบบมันคือมีการแบบ กินน้ำโค้กใช่ไหมใส่ถุง
อ่า
มีการกระโดดยางมีการแบบนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขี่จักรยานไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเหมือนแบบย้อนวันวานสู่แบบ
อืม
เรื่องเก่าๆในสังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยที่ณ
อ่า
อ่า
ปัจจุบันอ่ะมันหาที่จะเห็นอ่ะได้ยากแล้วอ่ะ
หรือแบบ ไอ้ บ้านพระเอกนางเอกอยู่ติดกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะเออ
ใช่มัน
อ่า
อ่า
แบบเป็นกิมมิคอะไรประมาณนั้นซึ่งกูอ่ะค่อนข้างจะแบบ relate กับเรื่องนี้เว้ยเพราะแบบกูเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยไง
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบต้องนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนเหมือนกันรถก็จะมาบีบแตรหน้าบ้านแบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องรีบเพื่อที่จะแบบไปโรงเรียนได้ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะเลือกเรื่องนี้มาแหละเพราะว่ากูเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบรู้
อ่า
Easter egg เยอะหรือแบบจำรายละเอียด detail ดีแบบเหมือนพวกมึงใช่ป่ะดูหนังแบบเยอะๆอะไรอย่างนั้นก็เลยเลือกเรื่องนี้มาซึ่งไอสิ่งที่กูแบบว่าทึ่งเลยก็คือเรื่องนี้มันมีผู้กำกับหกคน
อ่า อ่า
อ๋อ
พวกพวกมึงรู้ปะ
อันนี้ไม่มันเองกูไม่รู้
รู้
เออกูก็ไม่รู้กูเพิ่งมารู้แบบ
อ่ะอันนี้กูรู้เขาเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่
อ่า
ซึ่งไอจุดเริ่มต้นของหนังเรื่องแฟนฉันเนี่ยมันมาจาก เรื่องสั้นในแบบเว็บ นิเทศ ดอท เน็ต
อืม
ที่มีชื่อว่าเอิ่ม Friday I'm in luck Friday I'm in luck
อืม
อืม
อยากบอกรักอยากบอกเธอรักครั้งแรกเอา
อ่า
อืม
ใหม่ได้ไหม
อ่า
ที่มีชื่อเรื่องว่า Friday I'm in luck อยากบอกเธอรักครั้งแรก อะไรเงี้ยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสั้นมาก่อน
อ่า
แล้วอย่างที่บอกไปเนาะว่าหกคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อน จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือการที่อาจารย์เขาอะเหมือนอยากทำหนังเว้ย แล้วเขาบอกว่าหกคนเนี้ยตอนส่งโปรเจกต์อะเอ้ยงานแม่งดีมาก งานมันแบบเดือดอะเขาเลยคิดถึงวันนั้นๆเลยอยากชวน
อ่า
ลูกศิษย์หกคนเนี้ย มาทำหนังร่วมกันอีก
อืม
โดยที่แบบว่า ให้คนนี้มาช่วยถ่ายคนนั้นมาทำนู่นทำนี่ แต่ไม่ได้คิดว่าจะให้หกคนเนี้ยมากำกับร่วมกัน
อ่า
อืม
แต่ด้วยความที่แบบไปชวนเพื่อนมาแล้วไง ไปชวนลูกศิษย์มาแล้วอ่ะ ก็คือแบบเกรงใจอ่ะ ก็ปล่อยเลยตามเลย
อ่า
ก็คือให้หกคนเนี้ยเป็นผู้กำกับ
อืม
ซึ่งมันก็กลายมาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลิปโปรโมทของเขาอ่ะ ที่เขาเหมือนทะเลาะกันอ่ะ แบบคนนี้ถ่ายแบบ cut เฮ้ย มึง cut ทำไมอ่ะ
อ่า
เอาก็กูอยากได้ยิ้มหวานอ่ะเอ้า
อ่า
แล้วมันไม่ยิ้มหวานยังไง เฮ้ย มึงมาดูดิ มึงจะถ่ายเสร็จกี่โมงอะไรเงี้ย กูไม่เอาเลยพวกมึงอะไรเงี้ย
อ่า
คือแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เป็นเบื้องหลังแห่งความแบบปั่นป่วนอ่ะ
อืม
แบบหกคนร่วมกันกำกับอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันก็แบบว่าทุลักทุเลจนกว่าจะออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ได้เนาะอะไรเงี้ย
อืม
อืม มันก็เป็นเรื่องที่แบบ กูเพิ่งรู้ อันนี้คือ
อ่า
Easter egg ของกู
อ่าอ่า
ครับ
อืม
ซึ่งหกคนนั้น
ของกูด้วยเพราะกูก็เพิ่งรู้
อ่าอ่า
ใช่หกคนนั้นอะ
<laughs>
ที่กูไปดูมาหน้าตาเขาก็คุ้นหมดเลยนะเว้ยแบบ
อ่า
ใช่
อ่ะชื่อก็คุ้นอะอย่างคุณบอลวิทยา คุณปิ๊งอดิศรคุณเอสคมกิจ คุณต้นนิธิวัฒน์คุณยงสนยศ
อ่า
อ่า
คุณเดียววิชพัฒน์อะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบ
อ่า
คุ้นคุ้นหูกันมาหมด
นิเทศ
อืม
อะไรเงี้ย
จุฬา <laughs> เออ
อืม
ใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบผู้กำกับดังอะเนาะเออ
ใช่ใช่
นั่นแหละประมาณนี้
อืม
ไม่มีอะไรแหละ แล้วคือเออมันมีฉากจบเว้ย
อ่า
ที่มึงเคยได้ยินป่าวว่าเขาบอกจะบอกว่า ไอ้รักแรกของเราเนี่ย หน้าตามันจะเหมือนเดิมเสมอ
อ่าอ่าจำได้อ่า
เออแล้วตอนจบอะ เราก็จะคาใจเนาะตอนเด็กว่าอยากเห็นแบบน้อยหน่าตอนโตอะเพราะว่า
อ่า
อืม
เอิมเจี๊ยบก็คือโตแล้วใช่ไหมเราเห็นแล้วใช่ไหม
อืม
อ่า
แต่คือพอเปิดหน้าน้อยหน่าที่เป็นเจ้าสาวมา ก็คือเป็นน้อยหน่าที่เป็นเด็กอยู่ใช่ไหม
อ่า
อืม
เราไม่เคยเข้าใจความหมายของซีนนี้เลยเว้ยแต่พอเรามารู้แล้วว่าเออ
อ่า
ลองคิดดีว่ารักครั้งแรกของเราอะเราจินตนาการกลับไปอะเขาก็เป็นหน้าตาที่เขาเป็นเด็กอยู่อะ
ใช่
อืม
พอเขาโตแล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนคนคนนั้นแล้วอะไรเงี้ย
อ่าหน้าตาที่เราเห็นเขาครั้งแรกอ่ะเออ
อืม
อืม
เออ
ใช่ประมาณเนี้ย คือไม่รู้เพราะว่าเรื่องนี้เพราะว่ากูเหมือนแบบชอบส่วนตัวแหละ มันเป็นเหมือนแบบ วัยเด็กอ่ะ มันยังคงได้กลิ่นอายกับแบบเรื่องนั้นอยู่อะไรเงี้ย
นอสตาเจีย
อืม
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 เออ แล้วมันมีอีกฉากหนึ่งคือ
อ่า
ด้วยความที่เรื่องเนี้ยใช่ไหมเขาฉายเมื่อปีสองพันสามเนาะ แล้วเขาอะจะเป็นย้อนยุคไง ก็เลยต้องถ่ายแบบเหมือนย้อนเวลากลับไปสิบยี่สิบปีอะไรประมาณนั้นช่วงแปดสิบ เก้าสิบ
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่บ้านเมืองมันเจริญขึ้นใช่ปะเขาก็ต้องมีแบบ
อืม
ไป set location ให้มันแบบดูโบราณอ่ะเป็นยุคอนาล็อกนิดนึงใช่ไหม
อ่า
แล้วมันจะมีฉากหน้าบ้านของพระเอกอ่ะ บ้านหน้าบ้านของเจี๊ยบอ่ะเขาต้องเอารถขนข้าวอ่ะมาจอดขวางไว้ขวางถนนไว้ให้มันแบบดู บังอ่ะ เพราะว่ามันมีป้ายของแบบธนาคารอยู่เว้ยที่มันเป็นแบบสื่อถึงความเป็นยุคใหม่
อืม
อืม
แล้วคนเขาจะแบบคงงงว่าแบบเฮ้ยทำไมไอ้บ้านตรงข้ามแม่งขนข้าวทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งความจริงแล้วมันคือเอามาปิดไว้เพราะว่า
อ๋อ อ๋อ อ่า
ไม่ให้รู้ว่ามันคือแบบยุคใหม่แล้ว
ยุคใหม่
อ่า
อะไรอย่างงี้ เออ
อ่า
นั่นแหละ ประมาณนี้
อืม
อืม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเรื่องนี้นะครับ มันเพิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีไปเนาะ
อืม
อืม
แล้วเขาก็เพิ่งเอาหนังเนี่ยมา remaster ใหม่ ก็คือทำสีใหม่ทำอะไรใหม่
อ่า
ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าสวยมาก เพราะว่ามันจะแบบค่อนข้างตรงกับแบบที่ผู้กำกับเขาอยากให้เป็นจริงๆเนาะ แต่ด้วยแบบ
อืม
เทคโนโลยีสมัยนู้นมันไม่ได้ใช่
ใช่
อ่า
ไหม
พอกลับมาดูแล้วอ่ะ มันได้กลิ่นอายความเป็นแบบญี่ปุ่นความเป็นโดเรมอนอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ คือ
อ่า
อ่า
มันมีฉากหนึ่งที่กูไปดูมามันเป็นที่เขาแบบว่า
อ่าอ่า
เป็นเด็กนั่งเล่นกันตรงแบบไอหินหินที่แบบเหมือนในซีนโดเรมอนอ่ะมึงนึกออกปะเป็นแบบไจแอนที่แบบมารวมตัวเล่นกันอ่ะ
อ่า อ่า
คือพอเห็นภาพนั้นแล้วอ่ะคือกูรู้สึกเลยเฮ้ย เชี่ยนี่มันรู้สึกเหมือนแบบโดเรมอนหรืออะไรอย่างนั้นเลยแล้วคือแบบสีมันสวยขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยหลังจากมา
อ่า
remaster ใหม่แล้วนะ
อ่า
เออกูเลยแบบอยากชวนให้ทุกคนกลับไปดู มันอาจจะแบบได้ย้อนวันวานเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วก็ได้เห็นแบบ Easter egg อย่างที่เราบอกไปเนาะว่าแบบสิ่งต่างๆที่เราไม่ค่อยเห็นในยุคนี้แล้วอ่ะการละเล่นของเด็กในสมัยก่อน การกินการตัดผมเงี้ยตัดผมทรงอเมริกันหรืออะไรเงี้ยเอ้ยเราไม่ค่อยเห็นเลยนะเว้ย
อ่า อ่า
อืม
เออซึ่งถ้ากลับไปดูก็น่าจะแบบ fulfill อะไรบางอย่างในใจได้แหละเพราะว่า
อืม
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 ไอ้นี่นี่สปอนเซอร์แฟนฉันเข้ามึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยขายแบบ
ใช่ไหม <laughs> กูแบบ
เอ้า
สุดตัวสุดๆอ่ะ
what the fuck
ก็เนี่ยถ้าสมมติแบบ Netflix จะเข้ามาหาเราก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ๋ออ่าใช่
อ๋อ
ทำเรื่องอะไรอย่างงี้ได้
อืม
อ่า
หรือจะเป็น Prime Video ก็ได้
<laughs>
<laughs> หรือจะเป็น Disney Plus ก็ได้เหมือนกันครับผม
อ่า
<laughs> ไอ้เหี้ยก็ ประมาณนี้นะวันนี้ก็
อืม
เร็วเนาะมีอะไรอยากบอกคนดูไหมเกี่ยวกับ Easter egg นะมีแบบ
อ่า
อะไร extra ในหัวไหม
จริงๆมันก็มีแหละแต่ให้เล่ามันมันยาว
อืม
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 อ๋อ
มันแบบมันต้องเล่าหนังเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยมึงบอกจะเอา Under the Silver Lake มาไหมฮะ
คือมันยาวไงมันต้องเล่าหนังแล้วแบบว่าคนที่ไม่เคยดูก็คิดว่าอาจจะงง
อ๋อ อ่าโอเค
ใช่
อะไรเงี้ยเออ
โอเค
คือตอนแรกที่คิดอะที่กูเอาเรื่องอันนี้มาใช่ไหมเพราะไปเป็นเหมือนแบบ
อืม
Easter egg อีกอีกแบบหนึ่งใช่ไหมที่ไม่ใช่ Easter egg แบบในหนังหรืออะไรประมาณนั้นอะ
อ่า อืมอืม
อ่า
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเออคงเอาเรื่องแบบ Easter egg จ๋าๆมาใช่ไหมแต่
อ่า
อ่า
ก็คงเข้าใจได้แหละเพราะว่าถ้าคนไม่เคยดูหนังเรื่องนั้นๆมาก่อนอะแล้วพอถ้ามาฟังเราพูดกันอะมันก็
อืม
มันก็จะงงเออ
คงแบบ มันอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ
อืม
ใช่
ไปดูแล้วอาจจะไม่อิน
อืม
อะไรอย่างงี้
นั่นจริงมันก็มีแบบ Easter egg พวกแบบว่าอะไรวะในหนังมาเวลพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะที่มันเหมือนแบบคือเราก็
นั่นนะ
เห็นกันเออ
น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เออ
มันก็แบบมันน่าเบื่อแล้วแหละกูว่าอืม
อืม
ใช่
เหมือนแบบก็ refer ถึง comic อะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม
อ่า
มันแบบว่าเราก็พยายามมาเอาแบบ อะไรอะหนักหนังที่ไม่ได้ feel type นั้นอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออ
ซึ่ง
อืม
Easter egg ของเราแรกๆอ่ะก็มาจากมาเวลเนี่ยแหละที่เรารู้จักคำว่า Easter egg อ่ะ
ใช่ก็ที่รู้จักก็ประมาณนั้นแหละสำหรับกูนะ
อ่า ก็คือเขาเขาเป็นคนทำให้มันดังแหละมาเวลอะ
อืม
Easter egg
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่คือมันก็มีอีกหลายเรื่องแหละที่แบบพ่วงกับหรือแบบอะไรต่างๆที่เขาซ่อนไว้หรือแบบเป็นเรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นนะสถานการณ์นั้นพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
พอเราได้มารู้แล้วมันก็ว้าวเหมือนกันอะไรประมาณนั้นอืม
อืมอืม
อืม
ก็มีเยอะเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ใช่ไหม
อืม
ครับผม แน่ฝากคนดูอีกไหมมีไหม ไม่มี
อ่าก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อ่า
อ่าอีกรอบ
อืมใช่
ฝากสองรอบแล้ว
หนึ่ง
ใช่เพราะคลิปสั้นต้องรีบฝาก <laughs> โอเค
เออ <laughs>
อ่าแล้วก็อยากถามคนดูว่าชอบไหมคลิปประมาณนี้ที่แบบมันสั้นๆไม่ได้ยาวมากมีความรู้แบบเก็บความรู้หรือเรื่องอะไรมาให้ชวนคิดอย่างเงี้ยชอบไหมหรือว่าชอบคุยกันยาวๆเหมือนเดิมอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้
อืม อ่า อ่า โอเค
ครับผม
วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ
ครับผม
ไม่ฝากแล้วนะ
<laughs>
ไฟพี่เก่าครับ <laughs> โอเคก็แค่นี้ครับวันนี้
โอเคครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เร็ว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 
เฮียสั้นมากเลยว่ะวันนี้
แปลกๆนะรู้สึกแบบรู้สึกแบบว่าเรารัวๆๆๆๆอะไรนะแบบ
เร็ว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  เร็ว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 
เออ
แปลกๆอ่ะไม่รู้